สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานเจริญรัตน์ ก็เป็นสะพานข้ามคลองรอบกรุง ด้านขวาก็เป็นถนนมหาราช ตรงกลางก็เป็นทางเข้าท่าเรือราชินี ส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นถนนจักรเพชร ปากคลองตลาด คลิปนี้จะมาแนะนำจุดถ่ายภาพผลงานการแสดงในงาน Bangkok design week สองพันยี่สิบห้า หรือว่าเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจได้เดินทางชมผลงานตามจุดต่างๆ ในย่านปากคลองตลาดได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น เทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นการนำเสนอวิสัยทัศน์และผลงานที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพให้กับกรุงเทพเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด นะครับ จนไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาเริ่มกันจุดแรกกันที่ทางเข้าท่าเรือราชินีนะครับ ช่องทางเข้าออกที่ ห้า ของรถไฟฟ้า mrt จุดนี้ก็เป็นผลงานการแสดงเชิงทดลอง จากรายวิชาสถาปัตยกรรมชุมชนของนักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากรก็มีนักศึกษานะครับ นำปากกานะ ให้เราได้สามารถจะมาขีดเขียนแต่งแต้มนะครับ หรือว่าฝากข้อความถึงใครอวยพรให้ใครนะครับแล้วก็บริเวณเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี นักศึกษานะ เขาจะให้เรานำดอกไม้นะครับ มาเสียบติดนะ จุดนี้นะครับที่เป็นคล้ายๆเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เอาดอกไม้มาเสียบ บริเวณนี้กลางคืนก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ มีแสงไฟนะ ก็ผ่านไปหนึ่งจุดนะครับ ทางเข้าท่าเรือราชินีนะอันนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับบริเวณสะพานท่าเรือราชินี ก็เป็นสะพานที่ ข้ามฝั่งนะครับ จากท่าเรือราชินีนะไปฝั่งตลาดยอดพิมานได้ บนสะพาน ก็มีการจัดดอกไม้ โดยเขาประดับนะครับ ประติมากรรมดอกไม้ก็มีสีสันสดใสนะ เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับภายในปากของตลาด ก็เป็นพวกถุงพลาสติกขวดพลาสติก แล้วก็เศษผ้านะครับตะกร้าพลาสติก ก็นำมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน ข้ามฝั่งจากท่าเรือราชินีนะครับข้ามสะพานมา ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้จะอยู่บริเวณทางเข้าท่าเรือปากคลองตลาดหรือว่าท่าเรืออัสดางนะ ก็เป็นร้าน ohhคุณพระนะครับ ตรงข้ามท่าเรือราชินี ก็จะมีกิจกรรมการ์ดเกมนะครับรูปดอกไม้ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะ ร้านอาหารนะครับจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะเราเดินเข้าไปเลยเป็นทางเดียวที่ เข้าไปที่ท่าเรือนะครับ ที่จะข้ามฝั่งไปวัดกัลยา นี่นะครับมีป้ายบอกนะ เราก็ไปทางซ้ายก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโปสการ์ดนะ ให้เราร่วมกิจกรรมนะครับ ด้านหน้าโปสการ์ดเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นว่างๆให้เราไปสแตมป์นะสแตมป์ครบสี่จุดนะครับ ก็จะกลายเป็นภาพสมบูรณ์แบบนะเนี่ยนะครับเป็นภาพแบบนี้นะ ก็สแตมป์ไปเรื่อยๆนะครับครบสี่จุดก็จะเป็นภาพ นี่นะครับอันนี้เป็นเป็น เครื่องสแตมป์เขา ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ มันจะมี จุดต่างๆนะอยู่ประมาณ สามจุดด้านในนะครับ ด้านที่มีโปสการ์ดจะมีหนึ่งจุดและด้านในจะมีจุดสแตมป์อีกสามจุด เราก็มาทำให้ครบ ตรงนี้เรา เขียนวาดได้นะครับ มีปากกาให้ แล้วก็มีมุมที่เราสามารถจะถ่ายภาพนะ อันนี้เป็น พวกเศษนะครับ เศษโฆษณาต่างๆนะ ตามขวดน้ำดื่มอะไรพวกนี้นะครับ ตามขวดน้ำดื่ม ขวดอะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าพวก ขนม ก็นำมานะครับ แต่งแต้มเป็นงานศิลปะนะ มีหลายอย่างเลยนะ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะบางทีก็เป็นขนมที่เรา ทานอยู่ อันนี้เป็นภาพนะครับ มองดูเป็นภาพเหมือนแบบสามมิตินะ เลยถัดไปนะครับก็เป็นท่าเรือนะ เป็นท่าเรือที่ข้ามไป ฝั่งวัดกระยานะครับ ก็อยู่ด้านข้างของท่าเรือราชินี ท่านใดเดินผ่านไปผ่านมาก็จะทราบจุดนี้นะ ก็คงเข้ามากันไม่ยากนะครับ ผมจะแนะนำไปทีละจุดนะ แล้วก็บอกทางเข้านะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะที่ชมคลิปนะ ต้องการมาเที่ยวงาน Bangkok Design Week นะครับ ได้ เข้ามาตามจุดต่างๆ ได้รวดเร็วนะครับ อีกจุดหนึ่งก็อยู่บริเวณด้านหน้า เซเว่นอีเลฟเว่น บริเวณข้างคลองรอบกรุงนะครับ ก็ใกล้ๆกันนะ เป็นทางที่จะไป ทางเข้านะครับ ท่าเรือข้ามฟากไปวัดกระยา อันนี้เป็นฟรีเวิร์กช็อปนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สี่ ฟรีเวิร์กช็อป ก็มาเขียนทำการ์ดนะครับ ก็เรียกว่าการ์ดคลั่งรักนะ คลั่งรักตัวนี้ก็เป็นคลั่งนะครับ ที่เขานำมา ติดดอกไม้ นี่นะครับ เราเขียนเสร็จแล้วนะ จะมีดอกไม้ แล้วเขาจะมีคลั่งนะครับ มาสแตมป์ ให้ดอกไม้มันติดอยู่กับ การ์ด นี่นะครับดูวิธีนะ แล้วก็เขียนเสร็จแล้วก็ดอกไม้วางนะ เดี๋ยวเขาจะเอา คลั่งนะครับมาหยอดนะ อันนี้เขาเรียกว่าการ์ดคลั่งรัก นะครับหยอดเสร็จยังไม่พอนะ แล้วก็ เขาก็จะนะครับ มากดสแตมป์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวพอเขาได้ที่ปุ๊บลูกค้าก็สามารถดึงเองได้เลยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำนะครับให้เรารอสักครู่นะ อาจจะถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ ยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กิจกรรมพวกการ์ดต่างๆนะครับที่มี ในงานนี้นะก็ฟรีทุกอย่างนะครับฟรีเลย เรามาแต่งแต้มสีสันได้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
นี่ก็คือดอกบัวตอง
อันนี้ผมข้ามฝั่งมานะข้ามฝั่งมานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น บริเวณประตูตลาดส่งเสริมเกษตรฝั่งใกล้คลองรอบกรุงนะครับก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับที่ทำการ์ดคลั่งรัก บริเวณนี้นะครับมีการติด ภาพต่างๆนะครับไว้บริเวณทางเดินนะ แล้วก็มาเดินถ่ายภาพถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายภาพถ่ายรูปกับดอกไม้ ทางเข้านะครับตลาดส่งเสริมเกษตรนะจะมีอยู่สองจุดนะครับ ก็มีจุดนี้ก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับคลองรอบกรุงนะและอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งประตูนะครับเป็นประตูที่อยู่ ใกล้ๆกับถนนบ้านหม้อนั่นก็คือร้าน flower land นะครับมีคนเข้าไปถ่ายภาพถ่ายรูปกัน ก็เยอะนะครับยิ่ง ค่ำลงนะครับยิ่งมากขึ้น เขาทำเป็นเหมือนมองเหมือนลูกโป่งนะก็เรียกว่าน้องดอกนะครับน้องดอกน้องดอก ก็จะอยู่ที่ตลาดปากคลองตลาดเป็นเหมือนสัญลักษณ์นะครับ ของ ปากคลองตลาด ก็มีผู้คนนะครับผ่านไปผ่านมาถ่ายภาพถ่ายรูปกันตลอดนะ เข้ามาถ่ายได้นะครับบริเวณร้าน flower land นะ อยู่ด้านฝั่ง ตลาดส่งเสริมเกษตร นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะ ใกล้ๆกันนะครับฝั่งตรงข้ามเลยนะตรงข้ามร้าน flower land เลยนะครับนี่ ตลาดกลาง ผักผลไม้นะครับ ตรงนี้ก็สวยปังอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีหลายท่านเข้ามาถ่ายภาพถ่ายรูปนะ แนะนำนะครับจุดนี้เข้ามากลางคืนนะจะสวยนะครับ นี่นะครับมุมด้านบนนะมีไฟสวยงามนะครับมีการติดดอกไม้ ประดับ อย่างสวยงามเลย ระยะทางนะครับประมาณสิบกว่าเมตรได้ ตลาดผักผลไม้นะครับก็อยู่ตรงข้ามกับตลาด ส่งเสริมเกษตรนะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ก็เดินตามที่ผมบอกนะมันจะสะดวกนะครับ เข้าร้าน flower land เสร็จปั๊บเดินข้ามฝั่งมา มาที่ตลาด ผักผลไม้นะครับ จากตลาดผักผลไม้นะครับอยู่ในฝั่งเดียวกันนะ เดินไปทางสะพานพุทธนะครับอีกนิดนึงเข้าไปที่ตลาดดอกไม้ยอดพิมานนะครับ ในตลาดไม้ยอดพิมานก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ เดินตามผมมาเลยนะอันนี้มันจะดู ลึกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ช่วงกลางตลาดนะครับแต่ว่าเกือบจะถึง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว นะครับเข้ามาเลยนะเข้ามานะครับเดินตามผมเลยนะ เดินเข้ามานะครับ เนี่ยละในตลาดที่มี ดอกไม้อะไรพวกนี้นะเดินเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับจะเจอทางแยกนะเราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเลยนะ เลี้ยวขวาเสร็จก็จะมาเจอทางที่เป็นสามแยกนะครับก็เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งครั้งเดินตรงไปประมาณห้าสิบเมตร ก็จะมาเจอนะครับตรงนี้นะเป็นเหมือนห้องน้ำนะ เห็นอย่างเงี้ยแหละครับมีริ้วๆลงมาแบบนี้นะจะมีบันไดขึ้นนะครับ ก็ให้ขึ้นบันไดไปเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในตลาดยอดพิมาน เรียกว่าตลาดดอกไม้ยอดพิมาน อันนี้ผมขึ้นมาด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดต่างๆนะที่เขียนคำอวยพรนะครับมาแปะไว้ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งนะครับ ที่ มีอยู่หลายๆจุดนะที่ผมเดินผ่านมาโดยมากก็จะมีกิจกรรมอวยพรในช่วงที่เป็นเทศกาลวาเลนไทน์นะครับตอนนี้ ก็ประดับแสงสีนะครับด้านบน อันนี้ก็เป็นจุดที่เขียนโปสการ์ดนะครับก็จะมีปากกา มีการ์ดให้เรา อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะมีร้านเป็นเหมือนคาเฟ่นะ ชื่อร้าน Forward นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีมุมถ่ายภาพสวยๆนะครับ เรามาสั่งเครื่องดื่มได้นะเครื่องดื่มนั่งทานนะครับ มีโต๊ะให้นั่ง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านใน ตรงนี้เขา จัดไว้นะครับ ให้เราถ่ายภาพถ่ายรูปได้นะตรงนี้เป็นเหมือนขวดนะขวดที่ทิ้งนะครับ มีรูปร่างหลายอย่างนะอาจจะเป็นขวดน้ำดื่มอะไรพวกนี้ ก็มาแต่งแต้มสีสันนะครับให้เป็นงานศิลปะ พอมาอยู่รวมกันนะครับมันก็ดูสวยงามนะจริงๆก็เป็นขวดที่ทิ้งๆเนี่ยแหละ ที่เราเรียกว่าพวกขยะนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นตลาดดอกไม้ยอดพิมานที่ผมเดินผ่านมา ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูสวยงามนะ ในตลาดดอกไม้ยอดพิมานนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่แปดนะครับ เรามาดูจุดที่เก้ากันนะครับจุดที่เก้าไปรษณียาคาร ก็อยู่บริเวณแถวใต้สะพานพระปกเกล้านะครับ ด้านใต้สะพานก็จะเป็นสวนนะครับทางเข้าหลักๆก็จะมีสองจุดด้านข้างสะพานพุทธ กับด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระปกเกล้า ก็เดินเข้าไปเลยนะครับ ผมเดินมาจากด้านข้างสะพานพุทธนะครับเข้าผ่านสวนแล้วก็ลอดใต้สะพานพระปกเกล้า ก็จะเจอทางขึ้นนะครับสวนนะ ก็เดินไปเลยนะครับเลี้ยวขวาแล้วเดินขึ้นไปทางขึ้นสวนนะ สวนจะไปทางซ้ายนะครับ สวนสกายพาร์คไปทางซ้ายเราลงนะครับไปทางลิฟต์นะ จะเข้าทางที่เป็นประตูด้านข้างสะพานพุทธก็ได้นะครับหรือ เข้าบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านใต้สะพานพระปกเกล้าก็ได้ แต่ว่าผมเดินมาจากปากคลองตลาดนะครับใกล้ที่สุดก็คือ ด้านข้างสะพานพุทธผมก็เลยเดินจุดนั้นเข้ามา จุดที่เก้าก็คือไปรษณียาคารนะครับใต้สะพานพระปกเกล้าก็จัดขึ้นเพื่อเน้นย้ำความสำคัญของไปรษณียาคารซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกของประเทศไทย จะแสดงศิลปะแสงและเงานะครับ สะท้อนวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ของย่านปากคลองตลาด เล่าเรื่องราวชีวิตและความทรงจำในปากคลองตลาด ก็มีการนำตะกร้านะครับและมีรูปภาพนะ มีรูปภาพต่างๆนะครับในย่านปากคลองตลาดเนี่ยนำมาติดนะตรงนี้เขาก็บอกว่าถ้ามีประตู เข้ามามันจะสะดวกกว่าไหม ตรงนี้เป็นการจัดแสงและเงานะครับจากนักศึกษานะ โดยการเขานำ หลอดไฟนะครับหนึ่งเพียงหนึ่งดวงนะ แล้วก็สะท้อนภาพนะครับไปที่ อาคารไปรษณียาคารนะครับเป็นภาพ รูปร่างต่างๆนะก็ดูเหมือนเป็นภาพดอกไม้นะครับเนี่ยสวยงามเลยเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ จากการใช้หลอดไฟเพียงดวงเดียวนะคล้ายๆกับโปรเจคเตอร์นะครับ งานส่วนใหญ่นะครับก็เป็นของนักศึกษานะ เมื่อสักครู่นี้เป็นด้านหลังอาคารนะครับ ตอนนี้เป็นด้านหน้า ก็มีการจัดแสดงดอกไม้นะครับ ดอกไม้นี่ก็เป็นสื่อกลางที่สะท้อนความงดงามของธรรมชาติผ่านรูปร่างรูปทรง และสีสันอันหลากหลาย ตรงไปรษณียาคารนะครับ ก็มีผู้เข้ามาเยี่ยมชมถ่ายภาพถ่ายรูป เรียกว่ามากเหมือนกันนะจุดนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจต้องการมาเที่ยวชมงาน Bangkok Design Week สองพันยี่สิบห้า หรือว่าเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นในย่านปากคลองตลาดนะครับ งานก็จะจัดตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ